Time is it?
I don't know.
โอ้สามโมงสามห้าสามสามโมงเองเนี่ย แต่ว่าใกล้มืดแล้วเนาะอ๋อใกล้มืดแล้ว
Ma. There's a flashlight.
Anyway, I don't know where I put it.
Mà tôi có bố tôi em ôn chỉ tao ta.
Why?
Chú brain là hạt lấy cho tệ ôn này. Ôn chỉ tao ta.
So how the car?
I don't know.
คุณสามีบอกว่ามีคนมาแล้วคือเขาบอกว่าเขาจะเอ่อเหยียบเบรกนะคะ ไปเหยียบถูกไอตัวเร่งคันเร่งนะคะสรุปก็คือเร่งสุดยอดเลยนะคะก้อนหินแตกหมด <laughs> ก็ไม่รู้ว่ารถมันจะเป็นแบบไหนแล้วเนาะโอ้เดี๋ยวเราพาไปดูผัก เหมือนจะเขียวเชียว ขนาดศูนย์องศาวันก่อนนี่ยังไม่ตายแล้วเนี่ยนะแต่ว่าก่อนอื่นกันใดนะ ต้องไปดูของเราก่อนโอ้หนาวมาก พี่น้องหนาวมาก ลมเข้ามาหนาวมากเลยอะ Are you cold? So cold, right? Oh my god, so windy. อ้าลมแรง Are you cold, baby?
Oh, I still need flashlight.
หนาวมาก ดูท้องฟ้าบรรยากาศ โอ้ สวยงามจัง
Cool.
So cold, right?
Oh,
คุณลูกชายหนาวมากนี่สู้ไม่ไหว It's at the end, Didi.
and then what?
The other side. ผักทุกอย่างน่าจะตายหมดแล้วแหละนะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูนะ ว่าจะมีผักหลงเหลือหรือเปล่านะ
Yeah, stay in the car. It's too cold.
อายุอายุอายุเพราะฝั่งนี้ไม่เหลือแล้วนะดูผัก
What?
I'm trying to find my magnet.
อันนี้คืออ่า
You what?
I'm trying to find my magnet.
The magnet?
เขาก็มาถางเนาะ
What'd you lose it?
Over here.
โอ้ you dropping something. ตอนนี้หนาวแบบนี้อ่ะ หนาวจริงๆเลย
Oh, oh.
Oh my god, so windy อ่ะ
Take out, turn, put your window up.
Put your window up.
Put your window up.
<laughs>
Hey,
Cold.
you keep stopping.
We're going. We here, we here. โอเค ถึงแล้ว
Yeah.
Okay, go. Daddy, go daddy. Go to daddy. Go to daddy. Go to daddy. <laughs> Go to daddy, go. โอ้ย ตั้งไม่ได้ จะล้มไหมเนี่ย ฮะ โอเค go. Go cutting. เพราะลืม ไป go อ่ะ hey uh, you see you got it you got it you you digging digging you got it ไอ้ต้นจุดโตไรแน่แน่โอ้นี่นี่โอ้โอ้นี่นี่นี่ here right here โอ้มีแมงกุจีด้วยฮักกะ <laughs> Yeah come digging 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 โอ้มีตัวอะไรอ่ะทำไมมีเยอะจัง What is this? ลูกอะไรไม่รู้ ลูกอะไรไม่รู้ นี่นี่ อันนี้เนาะต้นของเรานี่นะนะดู นี่นี่เฮ้ยลืมเก็บ มันจะรอดไปถึงปีหน้าไหมเนี่ยฮะ Digging more digging more digging more digging more เออ dig more okay dig more dig more เออ เออไม่ dig แล้วเหรอ เดี๋ยวดิ เออ ตายไหมเนี่ย โอ้ก็
ดูเลยเออ รับเอง
โอ้ยโอ้ย careful careful จงลูกๆเห็นที่ของฉัน เฮ้ย โอ้ no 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 คิงเยอะ โอ้ย แข็งไปเปล่า เออ เออ มันก็ออกอยู่นะเนี่ยเนี่ยดูดูมันสวยอยู่เนาะ Here, you see? Very tiny this year, not big. อ่า นะนี่ นี่ ฝั่งนี้ก็มี เฮ้ยยะ เฮ้ยยะ เฮ้ย แข็งสุดๆ เออ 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 อุ้ย แข็งบนความหนาว อุ้ย เลยเลย เลยเลย ไม่มีแรงเลย อ่า อ่าอ่า ไปเฮีย ว้ายอยากเล่นดิน มันหนาว ก็ ด้วย โอ้ย มีแรงเลยจ้า เนาะ อ่ะ ก็โอเคอยู่นะ นึกว่าจะตายแล้ว ปีหน้าจะปลูกไว้ข้างข้างบนนะคะ เพราะว่า สงสัยปลูกตรงนี้แล้วมันจะไม่อ่า ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ Ah, what you take out your shoes for? No, no, so cold. No, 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 no. No, too cold. Too cold, too cold, too cold. Put your sock on first. No, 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 put sock on first. Why? Put sock on first. Too cold. Uh, uh. No, put sock first. Otherwise you go into the car.
Wait, wait.
Put on. Put on. 我弄出来头个补个吞菜，so cold 我有。Yeah, baby. Too cold. Okay, you need to put sock on. Okay, why you put sock on too? Okay. Uh, uh. Okay. Now you can digging, digging from here. Uh. Right there, I dig. Whew. อ่ะจับแล้วล่ะ ไม่โตอ่ะ
Oh, hello. เออ จะไปกี่ไปกูเช็คกันให้ไปนอนมันจะนอนจะจ้าน่ะ Yeah. Uh, yeah. ตุปลามาฮุกก็
Uh-oh.
เอ่อ yeah. แล้วไม่โอเคมองไอ้ปลักมาฮุกก็ใช่กูมองมอง โอเคนะ
No
โอเคป่ะ
more.
Bye.
No more.
Digging down. Look, you see this tree? Oh! Yeah, digging from.
You gotta take the key out.
Yeah.
Yeah, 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 yeah.
Be careful the knife, okay? Very, very sharp.
I, I know I'm old. I'm cold.
So go into the car. What you come out for? เฉียว เขาเรียกว่ามันหรือเปล่าอ่ะฮะ เนี่ยสาคูต้นอ่ะใช่ป่ะ เนี่ย ใช่ไหมคะสาคูต้นหรือเปล่าคะเนี่ย เพราะว่าเห็น เขาบอกในเหมือนคล้ายๆเป็นสาคูต้นนะ แต่เราก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าอันนี้คือได้มาจากคนเวียดเนาะ เอ่อคนแคนโบเดียนะคะเขาบอกว่ากินได้นะคะ กินคล้ายๆเหมือนกับเป็นเอ่อ ทาโร่นะคะเผือกอย่างเงี้ยนะคะคล้ายๆเหมือนกับเผือกอย่างนั้นแหละนะคะ แต่เราปลูกมันไม่ใหญ่เลยนะ แค่นี้เอง ที่จริงถ้าสมมติมันอ่าไม่หนาว ที่แบบอากาศร้อนๆเนาะเราก็ปลูกทิ้งไว้เลยนะเหมือนแบบที่ไทยเนาะเราก็ปลูกทิ้งไว้เลยนะคะไม่ต้องเอาออกหรอกนะคะ แต่ว่าของเราไม่ได้นะคะต้องเอาออกนะคะเพราะว่า หนาวมากเลยจ้านะคะ ถ้าเราไม่เอาออกนะคะเดี๋ยวมันก็ เละนะคะ ปีหน้าก็คงไม่ได้ปลูกแล้วแหละนะ ก็ นี่ เอาดินออกนะคะ ดินออกหน่อยเนาะ แล้วก็เราค่อยเอาตัว ต้นมันไปปลูกที่ไปเอาไปไว้ที่บ้านค่ะ ปีหน้าจะได้ปลูกต่อนะคะ แบบนี้เลยจ้านี่ เอ้ย เอ้ยนะคะ แบบนี้นะคะ จ้า โอเค มันจนได้ดินจะก็ play โอเค อืม play โอเค นี่นะคะต้นมันนะเนาะ
Barber.
Do be careful it go into your eye โอเค อย่างนี้แหละนะคะนี่ ต้นอ่อนอ่อนอ่อนมากนะคะ แต่ว่าเขากินน่ะเขาจะกินนี้แหละนะคะเอาไปต้มเนาะไปต้ม เอาไปต้มกินนะคะ จ้า
Why did why, why did it so dull?
Yeah.
Yeah.
I
นะคะ
hello.
哎呦ตก ตกตกตก ต้นต้นนาของเราปวดเอียนนะ อู้ มันแข็งหมดแล้วเนี่ย
Oh, okay. Okay. Yeah.
Be careful, okay? Going to your eye, okay? Be careful going to your eye อ่ะ
Sure.
Daddy,
Huh?
when you get home, you should sharpen it. Like, like it's super dull.
Are we sharpen it already?
Why is it so dull? Like, look at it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 . Here, cut it.
Yeah. Because those are not. Yeah, look. What?
What? It's only cut me.
ปลูกก็เหมือนกับขิงนะ ใช่กับขิงเลยนะ อะไรเนาะเย็นจริงๆล้มแล้ว โอ้ล้มเลย ล้มหลายรอบเลยพี่น้องลมแรงอะนะคะลมแรงมากๆเลยจ้า แล้วของเราก็เป็นชีพๆเนาะ มันถูกๆนะคะไม้ถูกๆก็เลยอ่า ความแข็งแรงนะคะไม่มีหรอกนะคะ ความไม่แข็งแรงอะมี <laughs> โอ้ยลมแรงเกิดไปไหน
I can angle it like a katana. You know, like an angle.
ลมแรงเกินนะคะ ต้องหาอะไรมาเหยียบที่เหยียบไว้ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเปรียวอีกละนะคะ โอ้ be careful มากเน่โอ้ยล้มแล้วอ่าลูกสาว You have to be more careful, baby. You get hurt. Oh, you want to go first? Go into the car then.
You want to go in the car?
It's cold already, see?
Yeah.
Mom, you're cool.
I told you and baby now, go into the car.
Okay.
หนาวเย็นมาก โอ้ยอะก็เก็บทุกอย่างเนาะเผื่อว่ามันจะขึ้นปีหน้า
Mommy, I'm like a ninja. Yeah. Okay.
อ่า Be careful นะ
I am an eagle now. Mommy,
Wait.
what's over here?
What?
Over here.
What?
Over here, look.
I don't know.
Can I go over there?
No.
Okay.
Careful, poison ivy, okay?
Yeah.
You hear me?
Yeah.
Poison ivy everywhere. ต้นนี้ใหญ่หน่อยเนาะต้นนี้ใหญ่หน่อยเอ้ยเอ้ย ที่จริงอ่ะนะฮะ เรา เอาออกปุ๊บเอ็มันน่าจะตกนะที่ดินเนี่ย นะแต่มันไม่ตกสงสัยมันแข็งแน่เลย อ่ะสงสัยมันแข็ง มันก็เลยไม่ยอมตกนะคะ
Mommy, why are we here?
Ah, yeah, I pick up my yeah.
Are you picking those up?
Yeah.
Okay.
หมดแล้วมั้ง คงจะหมดแล้วนะ โอ้ย น้ำมูกก็ไหลติ๊กติ้งติ้งเลยเนี่ย หมดหรือยังเนาะ มีหรือเปล่า เหมือนจะไม่มีนะอันนี้ไม่มี มันต้น ใช่ไหมเขาเรียกว่ามันต้นหรือเปล่าล่ะหรือว่าสาคูต้น ต้นสาคูสาคูต้นอะอะไรสักอย่างนี่แหละนะไม่รู้จักชื่อ ชื่อจริงๆนี่ไม่รู้หรอกนะคะเพราะว่า ค้นหาแล้วมันไม่มีนะคะไม่ไม่เจอนะคะก็เลยไม่รู้ว่าชื่อจริงๆนี่เรียกว่าอะไรนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วขุดเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูว่าฝั่งนั้นมีผักหรือเปล่า เพราะว่าเหมือนเมื่อกี้ผ่านรถมาเหมือนจะเห็นแบบต้นเขียวอยู่เลยเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูนะคะ โอ้ยโคตรหนาวเลยจ้ะพี่น้องเอ๋ยนะคะ Not coming. We done. We go home now. No, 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 not coming. Be careful, water. What the baby? She she signed my hand out.
Three. I did it. I Hey. Mommy, there's water. Water. It looks dirty.
Bye.
Mommy, is that water?
Yes, it's water. Okay, let's go.
No, that's not water. That's water.
Daddy, มันมีอยู่ไปมา Daddy.
Be careful the knife, Lucas.
Stop crying like a little baby.
Not this side, the other side. Go, go the other side.
Okay.
And the other side, yes, go, go. Uh.
We're done?
Go. We done, we done.
We're going now?
We go the other side.
Yay! What? I thought we were going home. We were going to the other place?
Ow, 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 heavy.
No, give me that.
Ah, my hand. Wait, wait. Okay.
Mommy, how come I don't feel cold at all?
โอ้ตายหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะดูพริก frozen หมดแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ยไหม้แล้วจ้าเห็นไหมเนี่ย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 ดูดู ต้น
Mommy, hurry up.
อันนี้คือต้นพริกนะจ้าไหม้หมดแล้วจ้าอือ
Mommy, how come there's nobody?
Yeah, because nobody เอ้านี่เขายังไม่มาเก็บนี้เลยน่ะเพราะที่จริงแล้วเขาจะเก็บนะ
Yeah?
Yeah, ตุ๊ก get inside.
That's it.
อ่ะตุ๊ก go inside ตุ๊กค่ะค่ะ
Where is my
ว้าวดูมะเขือ นี่นี่นี่ดูมะเขือ
Look at these ones, they're still green.
Yeah.
I mean, they're still alive.
Be careful, be careful. เอ้ย your knife, your knife, your knife. น้ำมะเขือ แข็งหมดเลย